นี่นะครับวิธีที่ว่าสิได้เส้นข้าวปุ้นครับเมืองเด้อพี่น้องนี่เพิ่นต้องยก นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ครับพี่น้อง
เอาใจไปล่ะ
เมืองนะครับเด้อนี่เพิ่นสิเป็นคกไว้เนี่ยมันเพิ่นสิไปสากเสียบเข้าหากันหมูเจ้าอย่าคิดเลิกเด้อ เอาเด้อครับพี่น้องหนึ่งสองสามเมืองนะครับเด้อนี่ครับวิธีเพิ่นสิเพิ่นสิบีบนี่เนี่ยเพิ่นสิขึ้นไปขั้นนะครับนี่เส้นขนมจีนมึงสิไหลออกมาสิครับอ้วนอยู่สิครับพี่น้องมันไหลออกมาสิพูดแล้วโอ้ยมวนพี่น้องเอ้ยเมืองนะครับเด้อมวนคักโอ้ย มีแต่พ้นหน้าตาดีๆมีแต่ผู้หน้าตาดีๆพี่น้องเอ้ยอ้าหยาอยู่พี่น้องเอ้ยเมืองกันเด้อตอนนี้
นี่ลอยเปีย
การบีบขนมจีนโบราณนี่ตอนนี้กำลังเป็นไวรัลนะครับที่ออกโทรทัศน์ กำลังดังอยู่ตอนนี้เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้นะครับ
ตัดให้มันขาดเนี่ยพอยังหู ตัดมันขาดอ่ะ
พูดนะดึงออกโอ้ยบัวหลด <laughs> โอ้ยอ้าวพี่น้องเอ้ยพากันมวนนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยถือว่าสิได้ขนมจีนแต่ละเส้นพี่น้องเอ้ย ทั้งตากแดดทั้งตากลมพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะเป็นหนาวครับเหี้ยแตกสะสะอยู่หนาวอะไรพี่น้องเอ้ย <laughs>
ทายแต่หมอแล้วทายคนทาย
เมืองนะครับพี่น้องเมืองเมืองเมืองเอาที่ว่าสิได้เส้นมาเนี่ยเมืองนะครับเด้อวิธี ชาวบ้านเมืองจะเส้นมาครับตักขึ้นมาแล้วครับที่หมู่เจ้าเห็นนั่นแหละบีบว่าหันที่ผมไทยเมืองนะครับ
ใช้หมอใช้
ผู้ใดเมืองคิดนี่กับเมืองนะครับเรื่องในการวิธีชาวบ้านเฮ็ดขนมจีนที่ว่าสิได้แต่ละเส้น
เอาเอาออกจากกันจังอันนี้
เมืองครับชาวบ้านเพิ่นซอยกันเฮ็ด
มึงมึงมันของมันของ
จับจับนั่นน้ำจับจับจับอันหลังหลังมันน้ำ
นี่ครับที่ว่าสิได้มาครับเมืองเด้อพี่น้องเมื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 องเออ
ถือไว้ก่อนนะ
มือโทรศัพท์
นี่นะครับนี่นะครับของแท้เลยครับ
ถือไว้ เอาถือไว้ก่อนนะ
เอาเอาเอาหากเตาลงสั่นละถึกแล้ว
เทิงมวลเทิงแซวพี่น้องเอ้ยมีแต่ชาวพี่
ไอ้คนกินเจ้าบ่ฮู้จักสิก็เป็นมือตัก
มีแต่พี่มีแต่น้องนะครับเมือง พูดมีแต่คนงามๆครับบ้านไม่ให้ขนมจีนมาเนี่ย
เออเป็นมือตักอีหลีเลย
มีแต่พี่แต่น้องมาโฮมบุญโฮมหยังกันเพิ่นพี่น้องเอ้ยเมืองเอาเด้อครับ
เพิ่นให้ข่อยตักตัก เดี๋ยวนี้ข่อยตักบ่ได้
เอามาเอามา
เนี่ยตักแล้วเพิ่นก็ไปเด้อครับนี่ผมติดตามไปเด้อครับตามเพิ่นไปเรื่อยๆพี่น้อง ตามเพิ่นไปนะครับตามเพิ่นว่าวิธีเฮ็ดขนมจีนเป็นจังได
เฝ้าเด้อข่อยจะไปข้าวออกอีกอยู่
วิธีสร้างวิธีเฮ็ด
เฝ้าเฮ็ด
แนวมาล่างพอมาล่างแม่เพิ่นพาเฮ็ดจังไดพี่น้องกับเมืองเอาเด้อครับนี่วิธีเฮ็ดขนมจีนของคนอีสานบ้านเฮาครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน เมืองนะครับเด้อวิธีเห็นเพิ่นเนี่ย
มันจะได้แปลนะ
เพิ่นสิผสมน้ำหนึ่งแล้วก็มีน้ำสอง บาดนี้หมู่พ่อหมู่แม่เพิ่นก็สิพากันเฮ็ดเป็นติ้วเป็นติ้วไว้เด้อครับพี่น้องเมืองเด้อโอ้จะมันงามพี่น้องเอ้ย
เป็นจับเป็นจับ
เนี่ยเมืองไว้เฮ็ดเป็นจาบเป็นจาบไว้เพิ่นนั่น คนเฮ็ดก็หน้าตาดีครับอีแม่ก็หน้าตางามอยู่
เกี่ยวกับว่ามี
<laughs>
ขาด
มีแต่เทวดาท่านนั้นละมาหมู่มาซอยงานกันมื้อนี้มีแต่หมู่เป็นเทวดาท่านนั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย ไปในเมืองคลิปนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับผมด้วยครับเด้อ
ไป